อ่าโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นจำนวนเงินนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจากการเดินออกกำลังกายนะครับผมเพียงแค่เราเดินเนี่ยเราก็สามารถทำเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรในส่วนของการหาเงินฟรีบนมือถือนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีเพียงแค่เราออกกำลังกายในการเดินเนี่ยก็สามารถทำเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้วนะครับผมใครที่สนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับทำแล้วได้จริงแน่นอนนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Step Go นะครับเป็นแอปในการหาเงินฟรีจากการเดินออกกำลังกายนะครับซึ่งจะเป็นการนับก้าวเก็บจำนวนก้าวที่เราเดินในแต่ละวันนะครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนในแอปนะครับแล้วก็นำคะแนนเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเป็น True Money Wallet ได้นะครับซึ่งการถอนเงินครับถอนเงินได้จริงการใช้งานแอปนี้เล่นได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ iPhone หรือว่า iOS ไม่สามารถเล่นแอปนี้ได้ใครที่ต้องการอยากจะดาวน์โหลดแอปนี้เนี่ยไปที่ Play Store ค้นหาคำว่า Step Go นะครับตามชื่อด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นไว้ให้แล้วก็รูปของแอปนะครับส่วนใครที่ไม่อยากค้นหาชื่อแอปหรือว่าอยากไม่อยากไปค้นหาเองนะครับก็กดลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ขั้นตอนและก็วิธีการสมัครเนี่ยผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถไปดูวิธีการสมัครได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับลองเข้าไปดูก่อนถ้าคุณสนใจค่อยไปดาวน์โหลดนะครับผมสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนจากแอปนี้ไปครั้งล่าสุดเลยนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเดือนเจ็ด ห้าร้อยบาทนะครับอ่าเข้า True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมทดลองถอนไปก็คือมีสามสิบบาทสองร้อยบาทนะครับซึ่งถอนไปแล้วก็ได้ลงรีวิวให้กับเพื่อนๆที่ติดตามไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ดูไปแล้วในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นการอัปเดตครั้งล่าสุดและกันจำนวนห้าร้อยบาทแอปนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกแล้วนะครับผมอยากจะทำเงินของแอปนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยต้องทำตรงไหนอย่างไรนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมันเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดสามเมนูเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครับผมให้เรามากดที่ของฉันตรงนี้ด้านล่างขวามือนะครับแล้วก็กดมาที่คำว่ากรอกรหัสเชิญนะครับกดเข้าไปสำหรับการกรอกรหัสเชิญเนี่ยมันกรอกได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะครับควรจะกรอกรหัสเชิญหรือว่าไม่กรอกเนี่ยก็สามารถทำเงินและก็ถอนได้แบบปกติทั่วไปเลยนะครับเพียงแค่ว่าคุณจะไม่ได้รับคะแนนเริ่มต้นในการใช้งานนะครับคะแนนเริ่มต้นเนี่ยรับถึง ห้าพัน เหรียญทองนะครับ ไอ ดี คำเชิญผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีก็ใช้ของผมได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ กรอก ไอ ดี ให้ผมนะครับผมต่อไปนะครับเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรในส่วนของการเดินออกกำลังกายสร้างรายได้ฟรีนะครับมามาดูที่หน้าหลักนะครับในส่วนของหน้าหลักตรงนี้มันจะมีรายละเอียดต่างๆค่อนข้างเยอะเดี๋ยวต้องขออธิบายให้เข้าใจมากที่สุดแล้วกันเนาะด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้มันมีรูปนิ้วชี้อยู่นะครับมันเขียนคำว่ารางวัลเช็คอินกดเข้าไปนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเช็คอินรายวันเมื่อเราเข้าใช้งานในส่วนของแอปนี้นะครับเราสามารถเก็บคะแนนเหรียญทองแบบคูณสองได้นะครับผมในส่วนของคะแนนตรงหน้านี้นะครับเราก็เก็บสะสมได้เลยนะครับในแต่ละวันไปนะครับสำหรับการเช็คอินในแต่ละวันเนี่ยผมแนะนำให้กดทุกวันนะครับผมถ้าเราเว้นไปช่วงหนึ่งหรือว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะกลับมาเริ่มใหม่ก็คือวันแรกนะครับการเช็คอินนะครับถ้าเราเช็คอินแบบต่อเนื่องทุกวันนะสามสิบวันเราจะได้รับคะแนนที่ สองหมื่น คะแนนเลยนะครับแล้วก็จะได้รับเพชรด้วยนะครับผมเก็บเพชรไปด้วยนะเพื่อที่จะใช้ในการถอนเงินด้วยนะนี่คือการเช็คอินนะครับต่อไปนะครับด้านบนตรงนี้นะครับผมด้านบนตรงนี้นะครับจะมีเหรียญทองนะครับเราสามารถกดรับเหรียญทองตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดรับไปนะนี่ครับเราสามารถกดรับคูณสองได้จะเป็นการดูโฆษณาหรือว่า ad โฆษณานั่นเองนี่ครับผมก็จะกดรับไปนะเราสามารถกดรับจนกว่ามันจะไม่มีเหรียญขึ้นได้เลยนะครับเก็บสะสมไปได้เลยทีละเล็กทีละน้อยนะนี่ครับผมจะเลือกอันที่มันได้รับคะแนนเยอะที่สุดนะครับโอเคประมาณนี้ในส่วนของเหรียญทองตรงนี้นะครับผมต่อไปเป็นวิธีการเดินนะครับในส่วนของการเดินออกกำลังกายนะครับก็คือตรงนี้นะครับมันจะมีรูปอ่าเป็นรูปวงกลมเหรียญทองเนาะเป็นลูกตานะครับอ่าเดินอยู่นะครับคือตอนนี้ในส่วนของการเดินเนี่ยผมเดินไปเพียงแค่ศูนย์ครั้งเท่านั้นในการเดินนะครับซึ่งยังไม่ได้เดินการเดินตรงนี้เนี่ยคือคุณสามารถเปิดแอปนะครับเปิดแอปนี้ไว้นะแล้วก็กดดับหน้าจอนะครับก็คือการกดปิดหน้าจอให้เป็นสีดำนะครับแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงหรือว่าจะถือไว้ก็ได้นะครับแล้วเราก็สามารถเดินนะครับในแต่ละวันของเราปกติได้เลยคือการเดินทำงานประจำหรือว่าการเดินออกกำลังกายการวิ่งอะไรต่างๆในการเคลื่อนที่ของเรานะครับเราสามารถเปิดแอปนี้แล้วก็ให้มันเนี่ยใช้งานทำเงินให้เรานะครับผมพอเรามีในส่วนของคะแนนมาแล้วนะครับขึ้นตรงนี้นะครับจำนวนก้าวเดินของเรานะครับเราสามารถกดแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญทองนะครับซึ่งเหรียญทองตรงนี้จะขึ้นมารวมที่ตรงนี้นะครับผมอ่าก็คือกดแลกเก็บสะสมไปได้เรื่อยๆผมก็ไม่สามารถคำนวณให้ได้นะครับว่าจำนวนกี่ก้าวนะครับจะเป็นเงินอ่าเป็นคะแนนเท่าไหร่เป็นเงินกี่บาทอันนี้เราจะต้องคำนวณเองนะครับคุณก็ลองเดินดูว่าคุณเดินไปกี่ก้าวต่อวันแล้วก็มากดแลกคะแนนดูว่าจำนวนที่เราเดินไปเนี่ยมันเป็นคะแนนเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็มาคำนวณเป็นรายได้อีกทีหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ต่อไปนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นภารกิจให้เราทำเก็บเหรียญทองเพิ่มนะครับการชวนเพื่อนนะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้มากขึ้นนะครับใครที่มีช่องทางในการเชิญเพื่อนจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok Instagram นะครับออนไลน์ช่องทางต่างๆได้หมดทุกช่องทางขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลในการเชิญเพื่อนการเชิญเพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทนะครับคุณสามารถแนะนำใครก็ได้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับจะเป็นการสร้างเป็นคลิปวิดีโอลง YouTube ลง TikTok ลง Instagram หรือว่าลงในส่วนของ Twitter ด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนใครที่มีกลุ่มงานออนไลน์บน Facebook เยอะ ก็ลองไปขอเข้ากลุ่มนะครับ ไปโพสต์ทำรูปภาพโพสต์นะครับ หรือว่าจะเป็นการสร้างแฟนเพจของตัวเองนะครับ เอางานไปลงในเพจแล้วก็เชิญคนเข้ามาติดตามเพจ อันนั้นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ตัวเราเองว่าเราเนี่ยจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ วิธีการเชิญนะครับ ก็ให้เรากดเชิญทันทีตรงนี้เลยกดเข้าไปเนาะ อันนี้เราก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้นำไปแชร์ผ่านช่องทางต่างๆ ได้หมดทุกช่องทางเลยในการเชิญเพื่อนนะครับ กดคะแนนที่เราจะได้รับนะครับ จากการเชิญเพื่อนนะครับ ทั้งหมด แปดหมื่น คะแนนเนี่ยจะทำอย่างไรถึงเราจะได้รับตามจำนวนทั้งหมดที่เราเชิญเพื่อนไปเนาะ ก็คือตรงนี้เราอ่านดูทั้งสามข้อนี้ได้เลยนะครับ ถึงเราจะได้รับคะแนนเท่าไหร่ทำยังไงนะครับผม ตรงนี้เลยลองอ่านดูนะ ต่อไปนะครับผมวงล้อนำโชคนะครับ บัตรขูดแล้วก็ซูเปอร์สล็อตเนาะ เราสามารถเข้าไปเล่นฟรีได้เลยเพื่อที่จะเก็บคะแนนเหรียญทองนะครับ อ่ะ บัตรขูดนะครับ บัตรขูดบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ตรงนี้สามารถลุ้นรับเงินรางวัลที่หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ สามพันหกร้อย บาทได้เลยนะครับทำอย่างไรถึงเราจะได้นะครับ ถึงเราจะได้รับในส่วนของรางวัลตรงนี้เนาะ ก็คือคุณจะต้องหานะครับในส่วนของหมวกอันนี้เนี่ยให้ได้ทั้งหมด หก อันนะครับ ถ้าคุณเจอคุณได้รับรางวัลแจ็คพอตไปเลย ถ้าคุณไม่เจอคุณก็จะได้รับเหรียญทองนะครับ วิธีการเล่นก็ตามที่เขาสอนเลยนะ นี่ครับ เห็นไหมผมได้มาสี่อัน สี่อันเนี่ยได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะครับผมนี่เลยนะครับ นี่คือวิธีการเล่นนะครับ ลองเล่นดูนะ ต่อไปนะครับเป็นเมนูซูเปอร์สล็อตนะสำหรับเมนูต่อไปนะครับซูเปอร์สล็อตนะครับผมตรงนี้จะไม่เสียเงินในการเล่นนะครับ เป็นการหาคะแนนเหรียญทองในเกมเท่านั้นนะครับ ก็ลองเล่นดูได้ สิบ ครั้งกดเริ่มได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ต่อไปก็เป็นการทำภารกิจต่างๆนะครับ ผมเพื่อที่จะเก็บคะแนนเหรียญทองและก็จำนวนเพชรนะ วิธีการทำนะครับ ก็ให้เรากดไปตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปทำภารกิจนะครับ ผมก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ เล่นไม่ยากนะครับ ลองเล่นดูนะ ตามนี้ได้เลยนะครับต่อไปนะครับผมตรงนี้นะครับจะมีรูปไข่นะครับ ผมรูปไข่นะกดเข้าไปนะครับอ่ารูปไข่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันทำเงินอย่างไรนะฮะก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับทำภารกิจต่างๆ คิดว่านะลองเข้าไปเล่นดูนะครับนี่ครับกดไปตรงนี้ได้เลยนะครับมันขึ้นคำว่าได้รับนะอ่าลองกดดูบางงานนะครับอาจจะชวนให้เราไปทำในส่วนของแอปพนันหรือว่าเว็บพนันก็ควรที่จะดูให้ดีก่อนนะครับผมเพราะว่าผมไม่ชอบในส่วนของอ่าการพนันอยู่แล้วนะก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปเล่นกันนะครับต่อไปด้านล่างเนี่ยมันจะมีคำว่า go อยู่นะครับวงกลมเนาะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน อันนี้เป็นการสุ่มกาชานะครับสุ่มได้สิบครั้งอ่ะกดเริ่มให้ดูเลยนะครับกาชาน่าจะเป็นคะแนนเหรียญทองนะผมว่านะได้รับมาที่แปดสิบเหรียญทองนะครับอันนี้เล่นง่ายนะครับลองเข้ามาเล่นดูเก็บคะแนนฟรีไปเลยนะครับก็ที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆลองเข้าไปเล่นดูนะครับผมทำภารกิจตามจำนวนที่เขากำหนดได้เลยนะครับนะครับต่อไปนะครับเมนูที่สองรายงาน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการคำนวณนะครับในแต่ละวันว่าเราเนี่ยเดินไปเท่าไหร่นะครับในแต่ละวันตามปฏิทินเลยนะเราเปิดแอปนี้แล้วเราก็เดินดูว่าเฮ้ยเราสามารถมาดูย้อนหลังได้ว่าวันนี้เราเดินไปกี่ก้าว นะครับผมสามารถคำนวณได้นะตามนี้เลยนะครับต่อไปนะครับผมในส่วนของเมนูที่สามนะครับการถอนเงินเนาะก็มาดูตรงนี้คะแนนของเรานะครับว่าเราเนี่ยมีกี่คะแนนแล้วก็มีกี่เพชรเป็นเงินกี่บาทเรากดเข้าไปดูได้เลยนะครับการถอนเงินมีสองช่องทางนะครับมี True Money Wallet และก็ PayPal นะครับสำหรับใครไม่มี PayPal ก็เลือกเป็น True Money Wallet นะครับส่วนคนที่อยากจะถอน PayPal ก็ถอนได้นะผมเลือกเป็น True Money Wallet ดีกว่าเพราะง่ายที่สุดนะครับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับอยู่ที่สิบ บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนบวกอีกสามร้อยเพชรในการถอนเงินสิบ บาทเนาะถ้าเราจะถอนเนี่ยเราจะต้องมีเพชรด้วยนะครับช่องทางที่เราจะได้รับเพชรเยอะที่สุดและก็เร็วที่สุดคือการเชิญเพื่อนนะในส่วนของกฎข้อที่สองในการเชิญเพื่อนนะครับก็ไปเชิญเพื่อนต่อได้นะถอนเงินมากที่สุดก็คือห้าร้อยบาทนะครับผมหกล้านเพชรนะครับผมหกล้านเพชรเอ้ยหกล้านคะแนนแล้วก็หกร้อยเพชรนะสองร้อย หนึ่งร้อยสามสิบ บาทก็สามารถถอนได้เมื่อเรามีคะแนนครบแล้วและก็จำนวนเพชรครบแล้วถึงจะทำการถอนได้วิธีการถอนเงินก็เลือกยอดเงินที่เราต้องการถอนแล้วก็กดยืนยันด้านล่างนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นช่องให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet เท่านั้นเลยนะครับผมแล้วก็กดส่งรับเงินได้เลยนะครับการถอนเงินเนี่ยจากที่ผมถอนครั้งล่าสุดนะครับไม่เกินสิบนาทีเงินเข้าที่ True Money Wallet เลยห้าร้อยบาทที่ผมถอนไปครั้งล่าสุดนะสำหรับแอปนี้เนี่ยก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังทำเงินต่อได้ส่วนคนที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นดูนะครับเล่นฟรีได้จริงแน่นอนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ